ก็สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่างเอแอร์บ้าน DIY นะครับ วันนี้ช่างแอร์มีแผง เป็นแผงอินเวอร์เตอร์ของตู้เย็น LG นะครับนะเพื่อนช่างส่งมาให้เช็คให้หน่อยนะครับไปเปิด แจ้งมาว่าไปเปิดแล้วไปใส่มาแล้วแล้วทีนี้ว่าไฟกระพริบ6 ครั้งนะครับนะไฟกระพริบ6 ครั้งซึ่ง ไฟกระพริบ6 ครั้งเนี่ยใน manual service เนี่ยเขาจะบอกว่า ไม่แผงก็คอมเพรสเซอร์เสียนะครับคอมเพรสเซอร์เสียนะทีนี้ เขาถอดมาให้เช็คก็เราก็ต้องเช็คดูก่อนว่าแผงเนี่ยมันเสียจริงไหมนะครับหรือว่าเป็นที่คอมเพรสเซอร์นะครับเพราะว่าการเปิดไปแล้วไฟกระพริบนะครับ6 ครั้งแล้วก็คอมเพรสเซอร์ไม่เดินนะครับไม่ทำงานนะ นี่ช่างแอร์ก็ รับมาก็ เดี๋ยวจะตรวจเช็คให้นะครับว่ามันเป็นที่แผง หรือว่าเป็นที่คอมเพรสเซอร์กันแน่นะครับนะ อันนี้จากร่องรอยเนี่ยที่ช่างแอร์ดูนะครับนะ เขามีการซ่อมมาแล้วนะครับนะมีการซ่อมมานะเนี่ย ที่ดูก็คือมีการเปลี่ยน รีเลย์ไปนะครับนะเปลี่ยนรีเลย์ตัวนี้ นะครับเปลี่ยนไปแล้วนะเปลี่ยนรีเลย์ไปแล้ว ซึ่งช่างแอร์ไม่ได้เป็นคนเปลี่ยนนะครับไม่รู้ใครเปลี่ยนนะ มันมีรอยบัดกรีนะครับนะ ก็ประมาณนี้แหละมั้งก็ เขาก็คงไปใส่แล้วมันก็คงจะใช้ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับนะ ทีนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับช่างเริ่มต้นช่างแอร์ก็จะเช็ค เบื้องต้นก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจริงอ่ะ ถ้าเกิดเปิดอะไรมาแล้วเนี่ย แล้วไฟมันกระพริบนะครับนะไฟกระพริบ6 ครั้งเนี่ยซึ่งโค้ดเขาก็บอกอยู่ว่า ไม่เป็นที่แผงก็เป็นที่คอมเพรสเซอร์ ซึ่งถ้ามีไฟกระพริบก็หมายความว่า ไฟมีไฟส่วนหนึ่งแล้วที่ว่าเขาทำงานอยู่คือไฟฝั่ง switching เนี่ย เขาทำงานนะครับแล้วก็จ่ายไปเลี้ยงกับ พวกแผงพวก MCU พวกอะไรพวกนี้แล้วครับมันถึงมีไฟกระพริบได้นะครับนะ เพราะฉะนั้น เราก็ถ้าเราจะเช็ค ก็เราก็จะมาเช็คที่ IPM ก่อนนะครับนะ IPM ว่าเขาเสียไหมเขาช็อตไหมหรือเขาเป็นอะไรหรือเปล่า นะครับเขารั่วไหมนะเช็คเสร็จปุ๊บเราก็มาเช็คอาจจะเช็ค C เช็คไฟ C เนี่ย วัดแคปวัดค่าว่าไฟเขาได้300หรือไหมนะครับนะไฟ300เขาได้ไหมแล้วก็ ในส่วนของ ระบบ Protect นะครับ ระบบ Protect ก็จะมี R เนาะ R จับกระแส มี overload นะครับไอ้ตัวนี้ overload นะครับเนี่ย ตัวนี้คือ overload นะครับ overload นะ แล้วเราก็มาเช็ค C แถวนี้นะครับเช็ค C แถวนี้เช็ค opto นะครับ opto คู่นี้นะครับนะแล้วก็เช็คไฟตามจุดดูว่า ไฟเขาออกครบไหมนะครับนะทุกส่วน ในแผงวงจรซึ่งตอนนี้ช่างแอร์ก็จะลองคร่าวๆก่อนนะครับนะจะลองเช็คด้วยมิเตอร์แล้วเช็ค IPM ดูก่อนก็IPM เนี่ยมันก็จะเหมือนกันกับคล้ายๆกับของในบอร์ดแอร์นะครับนะก็มีเช็ค วัดเป็นไดโอดก็ได้นะครับนะวัดเป็นไดโอดว่าดูแล้วค่าเขา เท่ากันไหมนะครับนะ มันต้องเท่ากันนะครับต้องเท่ากันหรือใกล้เคียงกันนะครับนะ สำหรับขั้ว UVW นะครับ เดี๋ยวช่างแอร์ก็จะเช็คนะ ช่างแอร์ก็จะตั้งมิเตอร์ไปที่วัดไดโอดแล้วกันนะครับนะ เราจะเช็ค แล้วก็เช็คตรงนี้ เขาก็จะเป็น ก็นี่ครับ IPM อยู่นี่นะครับ IPM นะอยู่ในซิงค์ตัวนี้เราก็เช็คเลยนะครับ ทางแอร์ก็จะวัดตั้งไปที่ไดโอดนะแล้วก็ เราก็ดูว่าบวกกับลบเนี่ยเข้าไปทางไหนนะครับลบลบ อันนี้บวกนี่บวกเข้านี่นะ บวกเข้านี่อันนี้ลบนะครับ ลบก็ เราก็ต้องจิ้มดูอ่ะนี่ลบนะครับนี่ขั้วลบนี่คือ P นี่ N นะครับเขาไม่ได้เขียน mark ไว้นะครับเราต้องหาเอาเองนะ โดยการปรับมิเตอร์วัดเสียงก็ได้นะครับวัดปี๊บนะวัดปี๊บแล้วก็หาขั้วเขาดูอยู่นะครับว่าเขาอยู่ตรงไหนนะครับนะเสร็จปุ๊บจากนั้นเราก็จับที่ขั้วลบ แล้วก็จิ้มไปที่ UVW นะครับมันต้องขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งหรือถ้าวัดเราเป็นไดโอดนี่ก็คือมันต้องมีค่า แรงดันตกคร่อมนะครับซึ่งต้องได้ค่าเท่ากันเหมือนวัดกับแอร์เลยนะครับ เดี๋ยวเราหาขาก่อนดีกว่า เราไม่รู้ขาไหนบ้างนะครับไม่ได้ดู manual นะ เราก็จะตั้งไปที่วัดปี๊บนะครับ วัดปี๊บวัดปี๊บอย่างนี้แล้วเราก็หา ว่าขั้ว UVW เนี่ยเขาอยู่ตรงไหนนะครับนะเราจะจิ้มแบบนี้เลยปึ๊บ อันนี้ ขั้วนี้ UVW W นะ W อันนี้ 1 2 นี่เมื่อกี้นี้อันนี้1 2เอาเขียนไว้สักหน่อยนะครับเขียนไว้หน่อยนะ1 2ส่วนขั้วนี้ก็มาจากอันนี้ อันนี้ ทีนี้เราได้ปุ๊บเราก็เช็คไปที่ไดโอดเหมือนเดิมนะครับนะ เช็คที่ไดโอดเหมือนเดิม ก็จับไปที่ขั้วบวก 0.49 นะครับ 0.49 0.49 กับสาย ต้องไม่ขึ้นนะต้องไม่ขึ้น โอเคถ้าอย่างนี้ก็น่าจะโอเคนะครับกลับไปที่ขั้วลบใหม่ทีดิ ขั้วลบ นะ ขั้วลบ ทีนี้เราก็มาดูว่า C เขาช็อตอะไรไหมก็ไม่น่าช็อตนะครับเพราะว่าเขาเปิดแล้ว เขาเปิดแล้วเขา ไม่ได้มีเบรกเกอร์ไม่ได้ตัดหรือว่าไม่ได้มีอะไรมีไฟติดนะครับมีไฟติดนะงั้นเราก็จะลองเอาไฟเข้าเลยนะครับช่างเอก็จะเอาไฟมาจ่ายนะ เอาไฟมาจ่ายเข้าไปเลยนะครับแล้วก็มาดูว่าอาการเขาเป็นยังไงนะครับพร้อมกับ เช็คไฟนะ อันนี้เราก็จะเอาสาย ไฟนะครับสายไฟก็อยู่นี่แล้วนะ อยู่นี่แล้ว นี่เป็นบอร์ดของตู้เย็นนะครับตู้เย็นINVERTERนะ ไฟเข้าตรงนี้ นะครับแอร์ก็จะบัดกรีเข้าไปเลย นะครับบัดกรีเข้าไปเลยลายนี้ต้นก็เข้าอันไหนก็ได้เนาะกระแสสลับนะครับ กระแสสลับเนาะ ประมาณนี้ เสร็จปุ๊บทีนี้ทำไมต่อ ทีนี้ก็เปิดไฟนะครับนะช่างแอร์ก็จะเปิดไฟ อย่างแรกเราก็จะเปิดไฟดูว่าบอร์ดเขาทำงานไหมนะครับโดยผ่านโหลดก่อนนะช่างแอร์จะผ่านโหลดก่อน เปิดมา ไม่ติดนะเดี๋ยวดูก่อนแล้วเข้าถูกหรือเปล่า ก็เข้าตรงนี้นะครับ ไฟเข้าตรงนี้ ฟิวก็ไม่ขาดนะ ทำไมไม่ติดล่ะ เปิดมาใหม่ เช็คไฟ220นะครับ อ้าวไฟช่างแอร์ไม่มานี่ เป็นที่อะไรเอ่ยนะครับเป็นที่อะไรเอ่ย เมื่อกี้ไฟไม่มานะเมื่อกี้ไฟไม่มาครับทีนี้เราก็มาเช็คไฟต่อนะครับช่างแอร์ก็จะใช้เป็น ตัวนี้นะครับ เราก็เช็คไฟตามจุดดูก่อนนะครับนะ เช็คไฟตามจุดดูว่า เขาออกไหมนะครับอันนี้ไฟที่จ่ายคอมเพรสเซอร์ก่อนเลยนะช่างแอร์จะเช็คที่ตรงนี้ก่อน ไฟไม่ออกนะครับ ไฟไม่ออกนะไฟไม่ออกไม่ไปจ่ายคอมนะครับไฟไม่ไปจ่ายคอม ทีนี้เราก็มาดูที่ไฟ300ตรงนี้นะครับ ว่าไฟเขามีไหมนะ อ่ะจับผิดขั้วนะครับมีอยู่260กว่านะคือไฟที่บ้านช่างแอร์เนี่ยมันจะมี AC มาอยู่แค่ประมาณ180 190โวลต์เองนะครับเพื่อนๆเห็นไหม197นะครับ นะเนี่ย เพื่อนดูนะ จะมีไฟที่บ้านช่างแอร์จะมีไฟอยู่แค่190 190กว่าโวลต์นะครับประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นเวลาเราวัดไฟ DC ที่ตรงนี้เนี่ย นะครับ มันก็จะได้น้อยตามเลยครับมันเลยไม่ถึง300นะปกติมันจะมีอยู่ประมาณสัก320โวลต์อะไรประมาณนี้นะครับแต่อันนี้ มันได้ไม่ถึงเพราะว่าไฟ AC มาน้อย DC ก็เลยได้น้อยตามนะครับ คือเอาไฟบ้านคูณด้วย1.414 นะครับมันก็จะออกมาเป็นไฟ DC นะครับนะ ออกมาเป็นไฟ DC นะว่ามีค่าเท่าไหร่นะครับจะได้ไฟเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆก็ลองเอาเนี้ย อันนี้ AC เนาะก็ลองเอา1 1เท่าไหร่195นะครับ195คูณด้วย 1.414 นะครับนะ มันก็จะได้ออกมาประมาณนี่แหละครับ200กว่าโวลต์นะครับนะก็ราวๆสัก260โวลต์ นะครับนะแต่ก็ทำงานได้ใช้ได้เหมือนกันนะครับช่างแอร์ก็ไม่รู้ว่าทำไมไฟที่นี่มันมาน้อยนะครับมาแค่190กว่าโวลต์ นะครับ ก็คิดว่าน่าจะสาเหตุมาจาก อยู่ปลายสายนะครับอยู่ในท้ายซอยประมาณนี้นะครับนะท้ายซอย ไฟก็เลย drop ลงมานะครับ น้อยไปหน่อยนะครับ ทีนี้เริ่มมาดูไฟตามจุดนะครับช่างแอร์ก็จะพาเช็ค ไฟตามจุดนะไฟตามจุดว่า เข้ามาครบไหมนะครับไฟครบไหมไฟ15สงสัยต้องหมุนนะครับอันตรายนะตรงนี้อันตรายนะใกล้ไฟ220นะครับ ใกล้ไฟ220นะอันตรายไปนิดนึงช่างแอร์จะหมุนขออนุญาตหมุนดีกว่านะ เพื่อความปลอดภัยนะครับนะ อย่างนี้ดีกว่าครับ ไฟ15ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับไฟ15นะ ไฟ15กับ ground นี้กับปลากราว กราวกราวกราว จะผิดขั้วนะครับอันนี้เป็นไฟบวกวันนี้บวกนี้นี่กลายเป็นนี้เนาะ ก็ มีนะครับมีอยู่15นะมี15โวลต์ ก็ เดี๋ยวก็เช็คไฟตามอื่นดูนะครับว่า ไฟ ในส่วนอื่นนะเขามีมาไหมนะครับ มีมาไหมช่างแอร์ก็จะเช็คไปที่ไฟ12นะครับ ก็มา11โวลต์นะครับแล้วไฟ5โวลต์ล่ะ ไฟ5โวลต์อยู่ตรงนี้นะครับ ไฟ5ก็มานะ5 12 15ก็มีครบนะครับมีครบนะ เพราะฉะนั้น ก็ เราจะลองวัดไฟที่นี่เลยนะครับนะตอนนี้มันน่าจะต้องจ่าย เวลาเราเปิดไฟเข้ามามันจะต้องจ่ายเลยนะครับนะไฟจะต้องออกจากขั้วนี้ นะครับ แต่มีแค่5โวลต์เห็นไหม ฝั่งนี้ไม่มีนะเห็นไหม อันนี้ออกเป็นโอห์มนะครับออกเป็นโอห์มนะเนี่ยออกเป็นโอห์ม เห็นไหมเพื่อนดูนะ ไฟอันนี้เป็นขั้วที่ไปจ่ายคอมเพรสเซอร์นะครับ7โวลต์7โวลต์ อ่ะประมาณนี้แล้วขั้วนี้ล่ะสลับกัน7โวลต์ อันนี้ขั้วนี้ ไม่มีครับออกเป็นกิโลโอห์มนะเดี๋ยวช่างแอร์ เอาเป็นมิเตอร์เข็มดีกว่านะมันจะเห็นชัดกว่านะเอามิเตอร์เข็มแล้วกัน ตั้งไปที่ AC ก็ได้นะครับ AC นะ ตั้งไปที่ AC ปรับ range ไปสัก50นะครับ แล้วเรามาดูว่าไฟเขามีไหม ไม่มีนะครับนะเนี่ย ไม่มีนะ ถ้าปรับ200อ่ะเช็ค220 220มีนะก็มีประมาณที่ช่างแอร์ใช้ดิจิตอลวัดก็มีประมาณ195นะครับ นี้ปรับมาเป็น50ตั้ง range 50แล้ววัดที่ วัดที่ UVW นะครับ ไม่มีไฟนะครับ อันนี้เพื่อนๆจะสังเกตว่า เวลาเราจะเช็คแผงเนี่ย เวลาเรามีปิดแผงตู้เย็นมาเราไม่มีตัวอื่นมานะครับไออุปกรณ์อื่นตรงเซนเซอร์เราไม่ได้ถอดมานะ display อะไรพวกนี้ ทีนี้เราเช็คกันมันจะไม่จ่ายไฟนะครับเพราะว่ารีเลย์ตัวนี้เขายังไม่เปิด คือเขาจะทำงานได้เมื่อ คอมพิวเตอร์ไฟจ่ายเนี่ยครับไฟสั่งงาน เวลาแผงมีไฟเข้ามาเนี่ยนะครับ เขาจะมี R check R check นะครับพวกนี้ R check เช็คอะไรครับ เช็คแรงดันไฟนะครับว่าที่ออกไปเนี่ยไปจ่ายให้กับคอมพิวเตอร์เนี่ยเขามีไหมมีถูกต้องไหมนะครับเมื่อนี่เขามาแล้วเขาไม่มีนะครับมันกลับมาไม่ได้เนาะไฟมันกลับมาไม่ได้ครับรีเลย์ตัวนี้ก็เลยไม่เปิดนะครับ MCU ก็ไม่สั่งให้รีเลย์ตัวนี้เปิดนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราจะเช็คเราก็เป็นไงครับเราก็ต้องเปิดเราต้องต่อโหลดเข้าไปนะครับต่อโหลดให้มันมีโหลดนะครับไอ้ขั้วของคอมพิวเตอร์เนี่ยให้มีโหลดพอมีโหลดปุ๊บ ก็จะมีไฟป้อนกลับมาแล้วเขาก็จะตรวจด้วย R นะครับตรวจด้วย R นะครับ R เนี่ย R เช็ค เสร็จปุ๊บเขาก็รับรู้นะครับเช็คด้วยแรงดันไฟตกคร่อมเนาะ แล้วก็ส่งไปให้ที่ MCU นะครับ MCU ก็สั่งมาให้ รีเลย์ตัวนี้เปิดวงจรนะครับต่อไฟเข้ามานะครับก็ ทำให้มีไฟจ่ายมาที่คอมเพรสเซอร์นะก็ประมาณนี้นะครับแต่ตัวนี้จะสังเกตว่าไม่มีไฟนะ ช่างแอร์จะปิดเปิดใหม่นะครับ นะจริงๆเราจะกดปุ่มรีเซ็ตที่อยู่ หน้าแผงก็ได้นะครับแต่ขี้เกียจพลิกนะครับช่างแอร์เกียจ กลับด้านบอร์ดนะเราเช็ค เปิดมาแล้วเห็นไหม ยังไงครับ มีนะ มีไม่ครบด้วยครับมีไม่ครบนะ ดูครับ เพื่อนจะเห็นไฟมันวิ่งวิ่งนะไฟวิ่งวิ่งเขาพยายามหาอยู่นะครับพยายามหา เนี่ยมีอยู่20 30แล้ว30แล้วคู่กลางล่ะคู่กลางไม่มีเห็นไหม เนี่ยคู่กลางจับกับคู่กลางไม่มีนะครับ เห็นไหม อันนี้มาเต็ม ไม่มี อันนี้บูตไปแล้ว ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับประมาณ50โวลต์เนาะ50โวลต์เดี๋ยวจะปรับไปที่250ตรงที่250คือมีประมาณสัก90โวลต์ครับ90โวลต์นะ90โวลต์ เลื่อนดูครับ drop ลงไปแล้วนะ drop ลงไปแล้วแทบไม่เหลือแล้วนะครับนะ แทบไม่เหลือเหลือ 4-5 โวลต์นะครับ 4-5 โวลต์ คู่นี้มีตรงนี้ไม่มีเห็นไหม มีไม่เท่ากันนะครับมีไม่เท่ากันนะ เห็นไหมถ้าอย่างนี้ แสดงว่ารีเลย์เขายังไม่ทำงานนะครับนะเพราะฉะนั้นเวลาเราจะ test เราก็ต้อง ต่อ load ช่างแอร์จะใช้เป็นมอเตอร์เลยนะครับเอามอเตอร์มาแทนคอมเพรสเซอร์นะ ไอตัวมอเตอร์ตัวนี้ช่างแอร์ก็ได้ modify มันไปแล้วล่ะนะครับก็ ถอดออกเอาบอร์ดด้านในนะครับบอร์ดนะไอที่เป็นบอร์ดขับมอเตอร์นะครับอยู่ด้านในตัวนี้ถอดทิ้งไปนะครับอันนี้เป็นมอเตอร์ลูกเก่าแล้วเนาะเราก็ถอดทิ้งไปเพราะมันเสียอยู่บอร์ดมันเสียแต่ตัวขดลวดเนี่ยมันไม่ได้เสียนะครับเราก็ถอดแผงขับนะครับแผงขับมอเตอร์นะชุดไดเขานะครับชุดไดมอเตอร์เราถอดทิ้งไป แล้วก็เอาสายไฟ3เส้นนะครับมาบัดกรีเข้าที่ขั้ว UVW นะครับนะแล้วก็เอามาแทนคอมเพรสเซอร์ได้เวลาเรา test นะครับ มันก็จะมี load นะครับเพราะมันมีขดลวดเนาะแต่ทีนี้ ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆไม่มีมอเตอร์เนี่ยก็จะสามารถใช้ เป็นหลอดไฟก็ได้นะครับเอามาต่ออนุกรมกันนะครับต่ออนุกรมนะ ต่ออนุกรมให้ครบ3ขั้วเนี่ยครับ แต่มันก็จะ test ได้ไม่ดีเท่าใช้ load ที่มันสูงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆใช้เป็นหลอดไฟอย่างเดียวเนี่ยนะครับ ก็ต้องอะไรครับ ก็ต้องหา load อย่างอื่นมาต่อด้วยนะครับอะไรก็ได้นะครับที่มันกินไฟหน่อยอะ กินให้มันเท่ากันด้วยนะครับนะ ให้มันกินเท่ากันด้วยนะครับไม่ใช่เอา ไอ้ขั้วนี้ก็ ไอ้ขั้ว U ก็ อย่างหนึ่ง V ก็อีกอย่างหนึ่ง W ก็อีกอย่างหนึ่งอย่างนี้ไม่ได้นะครับต้องเอาให้มันเท่าๆกันนะสมมุติถ้าเป็นหลอดไฟก็เป็นครับหลอดละ100 วัตต์ไปเลยนะครับ100 วัตต์นะ100 วัตต์ ก็น่าจะพอนะครับน่าจะพอนะ100 วัตต์60 วัตต์อะไรนี้นะครับเอามาใส่นะครับแต่ถ้ามีไม่ถึงวัตต์น้อยเกินไปก็ต้องหา ตัวต่ออาจจะเป็น ตัววัดโวลต์นะครับแบบดิจิตอลอะไรอย่างที่เขาทำกันก็ใช้ได้นะครับตัวนั้นนะแบบดิจิตอลนะเน้นว่าต้องเป็นดิจิตอลนะครับ พอเป็นดิจิตอลปุ๊บเราก็เอามาต่อพ่วงกับหลอดไฟนะครับแล้วก็มันมี load ขึ้นมา มันก็สามารถ ใช้ตรวจเช็คได้เหมือนกันแต่ตัวนี้ถ้าเป็นมอเตอร์เราก็จะเห็นอะไรครับเห็นการหมุนไปเลยนะครับว่าคอมเพรสเซอร์เนี่ย ไฟที่เขาจ่ายเนี่ยถ้ามันมีการสลับ มีการทำงานแล้วมันมีการสลับเขาจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น timing นะครับเวลาเขาจ่ายไฟให้ตรงนี้ คือออกไปหนึ่ง U วิ่งไปก่อนสักพักไอ้ตัวนี้ตามมาแล้วครับขั้วU V W เนาะ V ก็ตามมาติดนะครับสุดท้ายก็เป็น W ก็ตามมาติด คือ ค่าเวลาให้มันไม่ตรงกันถ้ามันพร้อมกันเนี่ยมอเตอร์มันจะไม่หมุนนึกออกไหมเพราะข้างในเป็นขดลวดนะครับเขาก็ต้องจ่ายไฟมาทีละ ทีละขั้วนะครับทีละขั้วพอขั้วทีนี้ดำปุ๊บมันก็เหวี่ยงมอเตอร์ไอ้ขดลวดข้างในเนี่ยไอ้ขดลวดที่เป็นมอเตอร์แกนน่ะแกนมอเตอร์นะครับก็จะหมุนไปนิดนึงนะครับนิดนึงพออีกขั้ว V เข้ามาปุ๊บ ก็หมุนไปอีกนิดนึง นะครับสลับกันนะสุดท้ายเป็น W ก็จะหมุนไปอีกนิดนึงอย่างนี้ ลักษณะวนลูปอย่างนี้มันทำให้มอเตอร์มันหมุนได้นะครับนะก็จะทำให้มอเตอร์หมุนได้แต่ถ้าเราไอ้แผงตัวนี้มันจ่ายไฟแบบพร้อมกันมาปึ้ง3ขั้วพร้อมกันเนี่ยมันก็มาชนกันครับมันชนกันก็ มอเตอร์ก็ไม่หมุนนะครับเพื่อนๆก็นึกภาพประมาณนี้นะครับนะให้เพื่อนๆนึกภาพประมาณนี้ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น timing นะครับ สั่งมาจาก IPM นะครับ IPM เขาจะเป็นคนจัดการให้หมดนะครับก็คือ IPM IC เขาเรียกว่า IC อัจฉริยะนะครับนะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวช่างแอร์ก็ จะ ต่อตรงนี้เลยนะครับ U V W นะ U ก็ไม่รู้สีอะไรนะครับไม่รู้สีอะไรแล้วก็ต่อเข้าไปก่อนนะต่อเข้าไปก่อนไม่เป็นไรนะครับต่อไปก่อน ถามว่าพังไหมไม่พังนะครับแต่ว่ามันจะหมุนกลับทางแค่นั้นเองครับก็เหมือนเราต่อมอเตอร์ ที่เป็นมอเตอร์3เฟสนะมอเตอร์3เฟสถ้าเราต่อผิดเป็นไงครับหมุนกลับทางนะครับผิดเฟสแค่นั้นเองแต่ ไม่พังนะครับไม่พังนะครับ ต่อได้นะครับแต่ไม่พังนะครับแต่ถ้าเพื่อนมันไปต่อในคอมพิวเตอร์เนี่ยเวลาไป เข้าสายคอมพิวเตอร์เนี่ยต่อไปเนี่ย คอมมันก็ไม่พังนะครับแต่มันหมุนกลับทางนะ พอหมุนกลับทางปุ๊บมันก็ไม่เย็นนะครับ มันก็ไม่เย็น พอไม่เย็นเสร็จเป็นไงต่อครับ ก็สั่งตัดการทำงานไปนะครับเพราะว่า เขาก็ตรวจจับเจอเนาะว่ามันไม่มีการทำความเย็นนะครับ เซนเซอร์ก็ตรวจจับเจอว่าไม่เย็นก็ส่งไปฟ้องเจ้านายเจ้านายก็คือ MCU นะครับ MCU ก็สั่ง ให้ หยุดการทำงานไปนะครับฟ้องอารมณ์อารามไปประมาณนี้นะครับ ทีนี้ช่างแอร์ก็จะต่อมั่วๆไปก่อนนะครับต่อมั่วๆไปก่อนนะ ไม่รู้อันไหนเป็นไหนครับ เรื่องยังไม่ทันร้อนนะครับก็เอาเลยนะ ยังไม่ร้อนเกียดรอ เอาคร่าวๆไปก่อนนะครับทีนี้ ช่างแอร์ก็จะลองเปิดนะครับลองจ่ายไฟแล้วมาดู ว่ามอเตอร์หมุนไหมนะครับ ปึ๊บ มีไฟมาช่วงแรกสตาร์ทพอสตาร์ทเสร็จปุ๊บไฟจ่ายมาเขาก็จะตรวจจับเจอว่ามีความต้านทานก็จะสั่งให้ มอเตอร์ทำงานนะครับประมาณนี้ แต่จริงตัวนี้มอเตอร์ช่างแอร์ไม่หมุนนะเพราะว่า อาจจะมันเก่าแล้วนะครับนะ แต่เพื่อนๆได้ยินนะครับว่ามันเสียงมันจะทำงานอยู่เห็นไหม อาจจะเป็นที่อะไรครับ ตัวนี้ ไม่ดีนะครับ ไม่ดีนะ ประกอบไม่ดีนะครับ เพราะว่ามันโมมานะ เคาะไปนี่ เผื่อฟุกนะครับเผื่อหมุน นะ กว่าจะหมุนได้นะ เพราะว่าอะไรครับ มันฝืดนะ มันฝืด เพราะว่าไม่ได้ใช้งานนานนะครับ เพื่อนจะเห็นว่าถ้าเรามีตัว test เนี่ย มันก็จะทำงานนะครับ แผงก็จะสั่งให้ นี่ก็เปรียบเสมือนคอมเพรสเซอร์นะ คอมเพรสเซอร์ทำงานได้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับ แผงตัวนี้ไฟก็ ไฟในบอร์ดก็ไม่กระพริบนะครับ เนี่ยเห็นปะเพื่อนเห็นปะ ไฟในบอร์ดก็ไม่กระพริบนะครับ เห็นไหมไฟในบอร์ดปกติมันจะกระพริบอยู่แถวไหน แถวนี้หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะครับ ไม่แน่ใจนะ เพื่อนช่างเขาก็ส่งวิดีโอมาให้ดูอยู่นะครับ แต่นี้ถ้าเรา อาการที่เขาบอกมาคือคอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานเลยนะครับ คอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานเลย เพราะฉะนั้น แผงตัวนี้ช่างแอร์ก็ตรวจเช็คดูแล้วมันก็ ไม่มีอะไรนะครับ มันทำงานได้นะ คือไฟบอร์ดปกติไฟไม่ alarm ไม่อะไร แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่า เป็นที่คอมเพรสเซอร์หรือเปล่านะ เพราะฉะนั้น ต้องบอกให้เพื่อนช่างเนี่ยเอาบอร์ดไปใส่แล้วก็ตรวจเช็คคอมเพรสเซอร์นะครับ ว่าคอมเพรสเซอร์เขาเป็นอะไรหรือเปล่าขดลวดขาดหรือเปล่า หรือว่าคอมล็อกอะไรประมาณนี้นะครับนะส่วนมากคอมจะล็อกนะครับ ก็สรุปว่าก็ประมาณนี้ครับสำหรับ แผง ตู้เย็นอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับ ปกติดี เพราะฉะนั้น เวลาเพื่อนช่างเอาไปใส่ก็ไปดูที่ คอมเพรสเซอร์นะครับนะว่าคอมเพรสเซอร์เขามีปัญหาหรือเปล่านะครับนะ ก็มีแค่2อย่างแผงใช้ได้ คอมก็ต้องเสียนะคอมต้องเป็นอะไรสักอย่างนะครับนะ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้ก็คงเพื่อนๆคงได้เก็บความรู้ไปเล็กๆน้อยๆนะครับนะ ช่างแอร์ก็หายหน้าหายตาไปนานนะครับ เพราะว่าไม่สบาย แล้วก็ สำหรับเพื่อนๆที่นะครับ มีข้อสงสัยเกี่ยวกับ เรื่อง เครื่องทำความเย็นนะครับ หรือว่าเรื่องเครื่องปรับอากาศอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็สามารถสอบถามมาได้จากคอมเมนต์นะครับ ช่างแอร์ก็จะมาตอบนะ หรือว่าถ้ามัน ดูแล้วมันยาวเนี่ย ก็อาจจะทำคลิปตอบขึ้นมานะครับ ตอบขึ้นมา เพื่อให้เพื่อนไขข้อข้องใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับบอร์ด เกี่ยวกับมอเตอร์ หรือว่าเกี่ยวกับ เครื่องทำความเย็น เกี่ยวกับแอร์ระบบน้ำยาทุกอย่างนะครับ อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ช่างแอร์ถ้ารู้ก็จะมาตอบให้นะครับนะ ก็ช่างแอร์ก็จะมาตอบให้ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปหน้าก็ช่างแอร์ก็ จะพามาซ่อม บอร์ดอินเวอร์เตอร์เหมือนเดิมนะครับ ได้มาแล้ว แต่ไว้คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวเกินไปสำหรับวันนี้ ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ